الحمد لله. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون. وأشهد أن لا إله إلا الله بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون. وأشهد أن محمدا رسول الله الذي ختم الله به النبيين وأنزل عليه القرآن بصائر للناس وهدى ورحمة للمؤمنون. اللهم صل وسلم على محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم يبعثون. أما بعد، فيا أيها المؤمنون، أوصيكم وإياي بتقوى الله وطاعته لعلكم تفلحون. قال الله تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم. ท่านพี่น้องผู้มีอีหม่านต่อเอกอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่รักยิ่งทั้งหลาย ก่อนอื่นอาณาขอตักเตือนตัวอาณาเองและท่านทั้งหลายให้เรานั้นมีความยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ด้วยการปฏิบัติในสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นทรงสั่งใช้ ละเว้นและห่างไกลในสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นทรงสั่งห้าม และก็นำแบบฉบับของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นมาปรับใช้ในการดำเนินชีวิต ท่านพี่น้องผู้ร่วมละหมาดวันศุกร์ที่รักยิ่งทั้งหลาย วันนี้นั้นเราได้ใช้ชีวิตในการไตร่ตรอง ด้วยผ่านระยะเวลาในการใช้ชีวิตบนโลกดุนยาแห่งนี้ บางคนนั้นได้ผ่านช่วงชีวิตที่เกิดจากความเป็นทารกมา เกิดขึ้นจากความเป็นเด็ก จากการเป็นเยาวชน จากการเป็นวัยรุ่นวัยฉกรรจ์ และก็จากการเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ เพราะนั้นการใช้เวลาของเรานั้นเราควรที่จะใช้เวลาด้วยการพินิจพิเคราะห์ในเรื่องของการใช้เวลานั้นให้มีความคุ้มค่าที่สุด และอยู่ในช่วงเวลาที่เรานั้นอยู่ในความไม่ขาดทุนในการใช้ชีวิต แต่การใช้ชีวิตของเราในโลกดุนยาแห่งนี้มันเป็นช่วงเวลาที่ไม่ได้ยาวนานมากนัก แต่การที่เราจะพิเคราะห์ หัวจิตหัวใจของเราเพื่อที่จะ สะท้อน ความเป็น อิสลาม ความเป็นมนุษย์ต้นแบบ ความเป็นอินซานที่เป็นตัวอย่าง และความเป็นอินซานที่จะเป็นมุมินที่เป็นเป้าประสงค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในการสร้างเรามา วันนี้นั้นเราได้ให้ความสำคัญในการใช้เวลามากน้อยเพียงใด วันนี้นั้นเราได้ ใช้ในเรื่องของการไตร่ตรอง ในเงื่อนของเวลาที่เราจะใช้ในแต่ละวันบ้างไหม เพราะวันนี้เรากำลังจะบอกว่าวันเวลามันผ่านไปเร็วเหลือเกิน โดยเฉพาะจากแรมปีเหมือนรู้สึกว่ามันจะเป็นแรมเดือน แรมเดือนจะเป็นแรมสัปดาห์ แรมสัปดาห์จะเป็นแรมวัน แรมวันจะเป็นแรมวินาที และก็แรมวินาทีนี้ก็จะเป็นเสี้ยววินาทีด้วยซ้ำไป เพราะฉะนั้นการที่เราจะรู้จักไตร่ตรองว่าในวันนี้เราได้อยู่ในเดือนรอญับ ซึ่งเป็นเดือนหนึ่งที่มีความสำคัญโดยเฉพาะเป็นเดือนที่มีความต้องห้าม ต้องห้ามในที่นี้ไม่ได้บอกว่าต้องห้าม เพื่อที่จะไปใช้ในการใช้ชีวิต แต่ต้องห้ามในเรื่องของการที่เรานั้นจะมีอาธรรมต่อกัน มีความต้องห้ามในการที่เรานั้นจะระงับในเรื่องของการทำศึกทำสงคราม มีการระงับในเรื่องของการทำบาป งดเว้นในสิ่งที่เป็นสิ่งที่ต้องห้าม โดยพินิจพิเคราะห์ในการใช้ชีวิตในสิ่งที่พระองค์นั้นทรงสั่งใช้ อันนี้ก็เป็นวาระสำคัญหนึ่งของเดือนรอญับ อีกประการที่สองก็บอกว่าในเดือนรอญับนั้นเป็นเดือนที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นทรงประทานอิบาดะห์ของการละหมาด วันนี้นั้นเราได้ถูกกำหนดไว้ให้มีการละหมาด ในแต่ละวันนั้นเพียงแค่5 วักตู แต่ภาคผลบุญของการที่เราทำอิบาดะห์นี้นั้นก็เท่ากับ50 วักตู เหมือนกับบรรดาบรรพบุรุษเรา เพราะฉะนั้นการที่เราจะรักษาอามานตรงนี้ ให้เรานั้นได้ตระหนัก เพราะสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าการดำรงไว้ซึ่งการละหมาดนั้น เป็นการที่จะเป็นตัว ชะล้างชำระการใช้ชีวิตของเรา ให้เรานั้นอยู่ในคันลองแห่งศาสนา ให้เรานั้นพึงสังวรว่าเรานั้นเป็นบ่าวของพระองค์ แต่ถ้าเกิดว่าเราละทิ้ง ในเรื่องของความสำคัญในเรื่องของการละหมาดไปแล้ว สิ่งที่พระองค์ทรงห้ามไว้เนี่ยอาจจะมาย่ำกรายมาสู่นัฟสูของความเป็นมนุษย์ หรือแม้แต่ความต้องการยั้งคิดที่มีกิเลสตัณหามาเกี่ยวข้อง และเราก็จะมีปัญหาในเรื่องของการใช้ชีวิต และเรานั้นก็จะมีปัญหาในเรื่องของการที่เรานั้นจะไปยังเป้าของพระองค์นั้นไม่ได้ ประการที่3ก็บอกว่าเดือนรอญับนั้นเป็นเดือนของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นส่งเสริมให้เรานั้นได้กระทำความดีเพื่อเป็นการสุญูดตักวาต่อพระองค์ และเป็นเดือนที่บอกว่าเป็นเดือนแห่งการที่จะตระเตรียมเสบียงต่างๆหรือวอร์มอัพตัวเองในการที่จะประกอบอามัลอิบาดะห์อีกหนึ่งประการที่กำลังจะย่างกายเข้ามาถึงอีก2เดือนข้างหน้า อย่างนี้มันก็จะเป็นเรื่องที่บอกว่าการที่เราจะเตรียมตัว จนบอกว่าเดือนแห่งเดือนนี้เป็นการเตรียม เพาะปลูก เดือนถัดไปจะเป็นเดือนแห่งการที่เรานั้นรดน้ำพรวนดินให้อาหารมัน และเดือนถัดไปซึ่งเป็นเดือนนั้นที่เรานั้นจะต้องเก็บเกี่ยว อันนี้ก็เป็นวาระที่มีความสำคัญ ในวาระทั้ง3ประการนี้ท่านพี่น้องผู้ร่วมละหมาดวันศุกร์ที่รักยิ่งทั้งหลาย ไม่ได้จะบอกว่าสิ่งที่เรากำลังใช้ชีวิตอยู่เราไม่ได้ให้ความสำคัญใน3ประการที่อาณานั้นได้นำเรียนทุกท่าน แต่กำลังที่จะเน้นย้ำว่าเรานั้นจะต้องให้ความสำคัญด้วยกับการใช้เวลาให้มีความคุ้มค่า และก็ใช้เวลาที่จะเป็นอย่างประโยชน์กับเรา เพื่อเรานั้นจะได้มี ภาคผลบุญมากกว่าที่เรานั้นจะต้องไปสูญเสียเวลาและเราไม่สามารถที่จะกลับไป ใช้เวลา เหล่านั้นมาคืนเพื่อเรานั้นจะได้กระทำคุณงามความดี อันนี้เป็นประการที่เน้นย้ำเตือนให้กับทุกท่าน แต่สิ่งที่กำลังจะสะท้อนทั้ง3ประการนี้เพื่อที่จะบอกว่า เรานั้นมีหน้าที่และบทบาทที่แตกต่างกันในการที่จะต้องดูแลรักษาไว้ เพราะฉะนั้นในฐานะที่เรานั้นเป็นผู้นำของครอบครัว เป็นพ่อที่มีภรรยา ที่จะต้องดูแล เป็นพ่อที่จะต้องมีลูก และบางท่านก็อาจจะมีความ อามานะห์หรือความรับผิดชอบที่มากกว่าครอบครัวของเขา เพราะฉะนั้นการที่เราบอกว่าเราเกิดมาเป็นมุสลิม เราเกิดมาเป็นมนุษย์ เราจะทำอย่างไรให้เรานั้นเป็น คนที่ซอและห์ เป็นคนที่กระทำอามัลอิบาดะห์ที่อัลลอฮ์นั้นทรงตอบรับ เรากำลังเน้นย้ำบอกว่าลูกของเรานั้นจะต้องเป็นลูกที่ซอและห์ แต่การที่เราจะบอก และกระเสี่ยมสอนนั้นมันเป็นหน้าที่ของเราหรือเปล่า แต่วันนี้ในสังคมปัจจุบันกลับกลายเป็นว่าหน้าที่เหล่านี้เราไปมอบให้กับคนอื่น มอบให้กับโรงเรียนบ้าง มอบให้กับครูบ้าง แม้กระทั่งมอบภายใต้ผู้บังคับบัญชาตัวเอง เช่นมอบให้ภรรยาบ้าง ฉะนั้นเราก็ต้องไตร่ตรองว่าไอ้สิ่งเหล่านั้นมันถูกต้องหรือเปล่าที่เรานั้นกำลังกระทำมา เพราะฉะนั้นการที่เราโดยเฉพาะจะเน้นในเรื่องของความเป็นเยาวชน เพราะว่าการที่เราเป็นเยาวชนนั้นเสมือนกับคนที่อยู่กึ่งกลางระหว่างความบริสุทธิ์ในช่วงของการเป็นทารกของเขา กับการที่เขาใช้ชีวิตที่กำลังจะเป็นผู้ใหญ่ในอนาคต เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เนี่ยก็อาจจะต้องเป็นบททดสอบอย่างหนึ่งที่อาจจะต้องมาคำนึงถึง เพราะฉะนั้นการที่เรานั้นเกิดขึ้นมาและเราไม่ได้ให้ความสำคัญกับเวลาที่อานาได้นำเรียนโดยเฉพาะในช่วงต้นคุตบะห์โดยเฉพาะสุเราะห์วัลอัสรเพราะฉะนั้นการที่รักษาไว้ซึ่งเวลาให้พยายามตระหนักถึงไตร่ตรองในการใช้ชีวิตให้เรานั้นอยู่ในภาวะที่ไม่ขาดทุน ในขาดทุนเหล่านี้สิ่งที่จะไม่ขาดทุนแล้วก็คือการที่เรานั้นอยู่ในเรื่องของความ ซอบาร์อดทนอยู่ในความตักเตือนซึ่งกันและกันซึ่งเป็นส่วนหนึ่งที่เรานั้นกำลังทำหน้าที่และเรานั้นจะต้องได้รับการสอบสวนในหน้าที่นั้นเช่นเดียวกัน เพราะว่าคนสมัยนี้เราบอกว่าการที่จะใช้ชีวิตในแต่ละปีแต่ละวันที่เราบอกแต่สิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกกับเราว่าเรานั้นจะต้องมีความตักวาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาโดยที่จะรักษาอีหม่านของเรานั้นให้คงเส้นคงวาการเป็นมนุษย์นั้นบอกว่าอีหม่านนั้นน่ะไม่มีใครที่จะจีรังตัวเองว่าเรานั้นรักษาอีหม่านอย่างคงเส้นคงวาเพราะอีหม่านนั้นมันเกิดขึ้นมีขึ้นมีลงแต่เราจะทำอย่างไรให้อีหม่านของเรานั้นสูงส่งและปรับระดับของการที่เราจะรักษาอีหม่านของเรานั้นให้อยู่ในสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอยากได้สิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นพึงให้เรานั้นใช้ชีวิตด้วยกับความระมัดระวังเพราะฉะนั้นการที่จะบอกว่าการตักวายำเกรงเราพยายามบอกทุกครั้งบนมิมบัรแห่งนี้ว่าอิตตะกุลลอฮ์อิตตะกุลลอฮ์แต่เพียงแต่ว่าการที่จะสะท้อนการใช้ชีวิตของความตักวาด้วยความระมัดระวังจะย้ำแบบไหนจะเกรงแบบไหนเกรงกลัวจนถึงกับไม่ได้เห็นการใช้ชีวิตแบบปกติสุขจนขาดซึ่งความสุขอันนี้ก็ไม่ใช่ส่งเสริมเหมือนกันการที่ย้ำและเกรงจนละเมิดแล้วไม่ปฏิบัติตามคำสั่งสอนแล้วกลับกลายเป็นว่าละทิ้งและใช้เวลาเปล่าประโยชน์ไปอันนี้ก็ไม่ได้เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นการที่จะสร้างความสมดุลในการใช้ชีวิตเหล่านี้เนี่ยมันก็จะต้องให้เรานั้นได้รู้จักวางแผนในการใช้ชีวิตในแต่ละวัน วันนี้ที่นำเตือนในเรื่องของเดือนรอญับเพื่อให้เรานั้นได้ซึมซับว่าการทบทวนตัวเองการเตรียมเสบียงตัวเองการเตรียมความพร้อมที่ตัวเองจะกลับไปหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยกับ การที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นรับเรากลับไปด้วยกับสิ่งที่ดีหรือด้วยกับสิ่งที่เรานั้นจะต้องได้รับการทดสอบและทรหดมาก เพราะเราเวลาเราจะเดินทางแม้กระทั่งเรา จะนั่งเครื่องบินเรารู้เลยว่าเรานั้น มีที่นั่งอยู่บนเครื่องนั้น เช่นเดียวกันในการใช้ชีวิตของเราเช่นเดียวกันชื่อของเรานั้นอาจจะถูกระบุ มักไว้หรือตั้งไว้ ในสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา หรือชื่อของเรานั้นได้ถูกบันทึกไว้ในนรกของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อูซุบิลลาห์ ไอ้นี่เราก็จะต้องรู้จักพิเคราะห์ว่าเรานั้นจะทำอย่างไรให้มันนั้นได้อยู่ในสิ่งที่ดำเนินการเพราะฉะนั้นการที่เราในฐานะเป็นผู้นำของครอบครัววันนี้เราได้สำรวจตัวเองคิดว่าการเรียนการสอนไม่ว่าจะเป็นระบบของการเรียนการสอนภาคฟัรดุอีนก็ดีในเรื่องของภาคศาสนธรรมสอนผู้ใหญ่ก็ดีหรือแม้กระทั่งการตักเตือนบนมิมบัรแห่งนี้ก็ดีก็ได้พูดถึงในเรื่องของความสำคัญเหล่านี้และก็ได้เน้นย้ำในเรื่องของการใช้ชีวิตและก็ได้เน้นย้ำในเรื่องของการที่เรานั้นเป็นผู้นำของครอบครัวสถาบันครอบครัวนั้นเป็นต้นเป็นบ่อเกิดแห่งความตักวาที่ถูกต้องที่สุด ภาระหน้าที่ที่ถูกกำหนดไว้ในการเป็นผู้นำสถาบันอันเล็กๆเพื่อเรานั้นจะก่อให้เกิดสถาบันที่ใหญ่จนถึงภาพรวมสังคมภาพรวมของโลกมันก็จะทำให้เรานั้นได้รู้จักการใช้เวลาอย่างคุ้มค่าอย่างที่อนาได้นำเรียน ภาวะวันนี้ เราได้บอกว่าชีวิตของมนุษย์เราในแต่ละวันนั้นมันมีการผันเปลี่ยนไปในระบบโลกก็มีการผลัดเปลี่ยนกันไปช่วงชั้นช่วงวัยมีความแตกต่างกันช่วงชั้นของความคิดก็มีความแปลกแยกกันแต่ขอให้การแปลกแยกเหล่านั้นไม่ควรที่จะมาเป็นการแตกแยกแล้วมาแตกฉานในเรื่องของหลักการศาสนาจนเรานั้นไม่ได้เป็นหนึ่งเดียวในขณะที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้สร้างความแตกต่างเหล่านั้นให้มีความแตกต่างกันเพื่อการศึกษาซึ่งกันและกันและเพื่อที่จะโน้มน้าวความที่ไม่เหมือนกันความที่แปลกแยกกันมาเป็นหนึ่งเดียวมาเป็นเอกะมาเป็นอะฮัด ในชื่อของพระองค์เพื่อที่เรานั้นจะได้จีรังตัวของเราเองสุญูดต่อพระองค์ด้วยกับการปฏิบัติตนตามที่พระองค์นั้นทรงสั่งใช้ และก็ห่างไกล ในสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นทรงสั่งห้าม ครอบครัวมุสลิมเราในวันนี้ไม่ใช่น้อยที่ทำหรือใช้ชีวิตอย่างขาดทุน เกิดมาเป็นมุสลิมก็ไม่ได้เอาดี แต่สิ่งที่เราจะเอาดีนั้น เราจะต้องพยายาม balance การใช้ชีวิตบนดุนยาแห่งนี้นะครับ แล้วก็การใช้เก็บเกี่ยวฝากธนาคารเป็นเสบียงเพื่อที่จะกลับไปยังอาคิเราะห์ ทรัพย์สินทั้งหมดที่อยู่ในบนโลกนี้เป็นกรรมสิทธิ์ของพระองค์ เรานั้นเป็นผู้ที่ถือกรรมสิทธิ์ แล้ววันหนึ่งกรรมสิทธิ์นั้นจะกลับคืนพระองค์ เรานั้นมาตัวเปล่า เรานั้นก็กลับไปตัวเปล่าเช่นเดียวกัน แต่สิ่งที่เราจะต้องเก็บไปมากกว่านั้น นั่นก็คือเสบียงที่เราจะคอยเป็นเพื่อนกับเรา จะคอยเป็นผู้ที่ชี้แนะให้ความสำคัญกับชีวิตเรา สิ่งเหล่านี้แหละเป็นสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่อยากให้เรานั้นได้สะท้อนไป สุดท้ายท้ายที่สุดเราก็บอกว่าการใช้ชีวิตของเราแม้จะมาตัวเปล่า แต่สิ่งที่จะตามเราไปมันก็ยังมีอีก3อย่าง นั่นก็คือในเรื่องของการตักเตือนกันด้วยกับความรู้ที่ยังประโยชน์ ในเรื่องของการที่เรานั้นบริจาคทานญาริยะห์ในการที่เก็บเสบียงเพื่อจะไปใช้ในโลกอาคิเราะห์ ในเรื่องของการที่เรานั้นได้บ่มเพาะชีวิตของอินซานที่อยู่ภายใต้การปกครองของเรา แล้วก็ได้ยกมือขอดุอาให้กับเรา ปฏิบัติตนอยู่ในครรลองแห่งศาสนา สิ่งเหล่านี้ก็จะเป็นเสบียงให้กับเรา แล้วก็การที่เรานั้นเชื่อมั่นในพระศาสดาที่เป็นแบบฉบับในการปฏิบัติ ก็จะเป็นสิ่งหนึ่งที่จะมาชะฟาอะห์ให้ตาชั่งของเรานั้นให้มีแต่ขุมงามความดี แล้วก็กลับไปยังบ้านของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นั่นก็คือสวรรค์ของพระองค์ อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีม มันอามินะศอลิฮันฟะลินัฟซิฮ์ วะมันอะซาอะฟะอะลัยฮา วะมาร็อบบุกะซัลลามลิลอาบีด บารักัลลอฮุลีวะลากุมวะลิซาอิริลมุสลิมีน มินกุลลิซัม ฟัสตัฆฟิรู อินนะฮูฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม